เรามาเลือกได้นะครับว่า ผลไหนที่เราอยากจะเอาใส่บ้างหรือว่าจะเอาออกบ้างนะครับก็จะมีผลของฝั่งของซอมบี้บ้างนะครับหรือว่าฝั่งของเรานะครับฝั่งของเราก็จะเป็นการเพิ่มผลเข้าไป ผลไหนที่น่าสนใจก็จะเพิ่มเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับส่วนนี้นี่ก็คือนักบูสินะ โอเคมีฮิวเลือด โอเคของผมเป็นฝั่งทางซอมบี้หมดเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมีทรราช บอสห้าม มีเลือด 40% อะไรพวกนี้ ห้ามแขกรับเชิญ แล้วก็ ดูดเลือดมีดูดเลือดมีสัมผัส สัมผัสที่6มีด้วยมีเกราะห้ามมีเกราะ ซอมบี้ห้ามมีเกราะซอมบี้บ้าคลั่งไม่ damage มันส่วนมากมันไม่ค่อยได้แตะตัวมากนะ ก็อาจจะมีเลือดเพิ่มขึ้น เลือกโอเคห้ามซอมบี้มีเลือดเพิ่มขึ้น เลือดเพิ่มขึ้นไม่น่าเป็นอะไรนะมันเพิ่ม ไม่เยอะนี่ แต่ว่าบอสเนี่ย 40% มันเยอะโอเคงั้นผมว่าเอาแค่นี้เลยแล้วกันลบออกให้หมดเลย ได้อะไรเนาะนี่เนาะโอ้นี่ก็ใกล้เคียงกับผลพลาดนี่ ไม่หิวสินะโอเควันนี้เราจะได้รับบทเป็น พ่อนักล่อลวง ไม่รู้ว่าฝีมือตัวเองจะตกหรือเปล่านะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว คือห้องแรกเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าสวมบทบาทเป็นนักล่อนายต้องล่ออะไรไม่ครับ ห้องแรกเนี่ยเป็นห้องที่ผมขี้เกียจที่สุดแล้วที่จะลากนะห้องแรก เพราะว่าผมมองว่ามันโดนตีเยอะเกินไปมันเปลืองยาอะไรพวกนี้นะครับในห้องแรกแต่มันล่อได้นะ ค่อนข้างเปลืองยานะครับ ถ้าไม่มีผลพลาดผมก็จะไม่ได้เล่นบทแบบล่อห้องแรก โอเคอันนี้ฟันออกก่อน เนี่ยมันใกล้เคียงกับผลพลาดเลยนะครับ ผลอะไรวิ่งเร็วเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าทีละหนึ่งข้อดีของมันก็คือว่า มันเข้ากับผลหนามได้ ดีมากๆดีมากจนแบบโอ้ เนี่ยอย่าให้สองตัวนี้ประกบกันไม่งั้นแล้วก็ซอมบี้ชิบหายวายวอดหมดเนี่ย <laughs> แต่ว่าไม่บอสใช้ไม่ได้ ทีแรกบอสมันก็ใช้ได้แหละครับใช้ได้แม้กระทั่งผลพลาดนะ แต่ว่าในช่วงหลังๆนักพัฒนามองว่ามันโกงเกินอะไรพวกนี้ก็เอาออกไป โอเคค้างสินะ บางทีมองไม่เห็นนะบางที พื้นมันเป็นสีแดงเหมือนกันก็นึกว่าเป็นพื้นอะไรพวกนี้แต่ว่าไม่ใช่เว้ย ซอมบี้พ่นกรด เข้าไปเลยแล้วกัน โอ้ก่อนไปก็จะสักเอาให้คุ้มเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ ฮ่าเป็นไงล่ะทีละหนึ่งเลยนะสิเอ้ยแต่ว่าก็ตีมันเข้าทีละหนึ่งเหมือนกัน เนี่ย ฮ่าฮ่า เอาแล้วความสนุกเริ่มขึ้นแล้ว โอเคห้องแรกผมเคลียร์ไปเลยแล้วกันแบบนี้เลย ผลนี้มันถ้ามันอัปเกรดแบบนี้คือ มันสามารถทำให้ซอมบี้เนี่ยที่มีผลหลีกเลี่ยง ความตายได้แล้วก็ฟื้น 10% อะไรพวกนี้เนี่ยแล้วได้ buff นี้ก็คือ เรียกได้ว่าตัด buff ตัวนั้นออกไปเลย ซอมบี้จะไม่ได้รับการฟื้นคืนอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าตายก็คือตายไปเลยไม่มีคำว่าฟื้นคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมี buff อยู่ตรงนี้อันนี้ พลังชีวิต 15% ไม่มีฟื้นคืนชีวิต นี่คือเหตุผลที่ผมไม่เอาออกก็เพราะว่าผมมีตัวนี้อยู่บางทีถ้าสุ่มได้ก็คือโชคดีไปมันก็แค่กวนเราสักเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับมันไม่ตายอะไรพวกนี้มันก็ฟื้นอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ถ้าเป็นพวกตัวพ่นพิษนะครับตอนที่มันใกล้จะตายแล้วอะไรพวกนี้มันก็จะพ่นแบบคูณ2เลยอ่ะ <laughs> อันนั้นก็น่ารำคาญเข้าไปอีก Damage 15% เมื่อพลังชีวิตต่ำกับตัวนี้ แล้วน่าจะเจอตัวที่มันเพิ่มเลือด เยอะอยู่ แต่ว่า ก็อยากให้มันปืนให้มันคุ้มๆหน่อยแล้วกัน งั้นก็คงต้องสิ่งนี้แล้วสินะ โอเค โอ้เจอกันนอต เอาแล้วสิ อันนี้มันไม่มีตัวพ่นพิษนะครับก็น่าจะง่ายอยู่นะ ใช่แล้วครับ บั๊กกำแพงอะเหรอไม่ได้ใช้แค่กับอาวุธประชิดเท่านั้นครับปืนก็ใช้ได้ <laughs> ตาแดง ไม่ไหวครับไม่ไหว ต่ำกว่า30ไม่ไหวจริง โอเคนี่น่าจะต่ำกว่า30แล้วละครับ หลังจากนี้ก็ได้เวลาใช้แล้วสินะ บัฟนี้ มันน่าจะยิงตัวเลือด100เนี่ยตายเลยนัดเดียว ไว้ใจได้ ตัวนี้ก็คือเข้านัดละ100สินะ ใช่ เป๊ะๆเลยนัดละ100 Juggernaut ล่ะ Juggernaut เข้าทีละเท่าไหร่ อ๋อไม่ต้องห่วงครับผมมี buff ไอ้นี่ buff เกราะเนี่ยเพิ่มขึ้น คือ buff เกราะเนี่ยมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่ง ไปเลย อุ้ยเกือบไปแล้ว <laughs> โบ๊ะเรียบร้อยเข้าทีละหนึ่ง โอ้อันนี้อันตรายมากเล่นแบบนี้ เหมือนเอาให้อารมณ์แบบว่าเอาชีวิตไปแขวนอยู่บนเส้นได้อะแบบบัฟเนี่ย 15% ก็เท่ากับบัฟหมอพลังจิตเลยใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าแรงดีครับ ถ้าบวกกับสไนก็แรงดี แรงดีไม่มีตก ขาดไม่ได้ เอาเห็ด ไม่เบอร์รี่เพิ่มอีก โอเค 2นัด บิน ฮะ คิดจะระเบิดอย่างนั้นเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นเหรอ โอ้ โอ้ช่วยด้วย ครั้งนี้เราเจอ CEO ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ไม่น่ารอดแล้วทีนี้ เฮ้ย เนี่ยนะครับ ถ้าจะไม่รอดก็คือปัดจอเลย แค่นั้นแหละ นี่แหละคือเคล็ด ที่ไม่รับ มาเลยสิ CEO CEO วิ่งช้าๆหน่อย CEO CEO ไม่อันตรายหรอกครับ อันตรายให้เจ้านักฟันมีดนี่แหละ โอเค รีบฆ่า CEO เร็ว CEO อันตรายไหมเลยครับ ไม่ เฮ้ยมัน ตอนที่ไปยิงมันเนี่ย รู้สึกว่ามันตีเร็วขึ้นนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เสียงตอนที่มันวิ่งอ่ะเป็นเสียงหุ่นยนต์เลย เข้าทีละ50เหรอ เฮ้ย ทีละ50มันก็ระเบิดดิตัวนี้ ช่างไปเกลียดจริงๆ ช่างไปโอ้ มีโครไพทอนให้แล้วก็มีโอเค นี่ประมาณนี้เลยครับ ข้าวของ เอายาโหดๆไปเลยแล้วกัน เฮ้ย ถ้าเป็นยาที่มันดูโหดๆไปมันก็น่าจะไม่ดีอะ ลุยเลย เราสามารถรอตรงนี้ได้นะครับ จนกว่าไฟฟ้าเนี่ยของมันเนี่ยจะดับออกจากตัวไปก่อน แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าถ้าเราวิ่งไปเนี่ยอาจจะโดนไฟฟ้าได้ รอให้ไฟฟ้าจากตัวมันเนี่ยกดหายออกไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ข้อเสียก็คือเนี่ยถ้าจะวิ่งไปก็อาจจะโดนไฟฟ้าเนี่ยต้องหาจังหวะวิ่งเข้าไป เนี่ยมันก็จะตีเบาอะไรประมาณนี้ รักษาระยะห่างให้ดีๆ ตัวนี้ในโหมด hard นะครับ มันจะ stun แบบรัวๆเลยนะ โอเค อีกนัดหนึ่ง เนี่ยผมกดค้างเลย ในช่วงสุดท้ายเนี่ยต้องเอาปืนแบบที่มันเถียงๆอ่ะ อีควอไลเซอร์กดค้างเลย ไว้ใจไม่ได้ โอเค สิ่งที่ดีที่สุดก็คือนี่เลยสินะ ปุ่มฉุกเฉินครับ ปลดกับดัก อ๋อ คือเกาะเสริมกำลังของตัวนี้เนี่ย ผมขอนิยามเลยแล้วกันว่าเป็นเกราะเสริมกำลังนะครับ มัน คือถ้าเอาปืนธรรมดาไปเนี่ย ไปยิงมัน มันก็จะกระสุนกระเด็นกระเด้งกระดอนออกเลย มันก็จะเข้าน้อยมาก แล้ว มันไม่ติดพิษด้วยนะครับ ไม่ติดพิษติดไฟอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าเอาตัวนี้ไปก็คือจบเลยใช้ไม่ได้ เอาตัวนี้ไปแล้วกัน อย่างน้อยต้องมีปลดกับดักเลยครับ ในห้องพวกนี้ก็โอ้โหอันตรายครับ ห้องแรกก็อาจจะกับดักไม่โหด ห้อง2ก็อาจจะโหดระดับหนึ่ง ห้อง3ก็ระดับหนึ่ง ห้อง4นี่อุ้ยโคตรพ่อคุณแม่ บอกเลย เอ้ยชอบ step นี้เว้ยเฮ้ย วิ่งออกมาแบบเร็วๆเลยแล้วก็สาดรัวๆเลย ยิงแล้วก็ถอยแล้วก็ถอยอะไรเนี่ย step นี้โอ้ยอดเยี่ยมมาก combo เข้ากันอย่างดีเลย อ่ะต่อไปนะครับก็มีอิ่มน้ำห้า วันนี้รู้สึกว่า เป็นผลที่ออก damage ล้วนๆออก damage ล้วนๆวันนี้ มี damage 2มีเกราะ1แล้วก็มีปลดกับดัก1 <laughs> ซอมบี้เลือดเยอะเกินอย่างนั้นเลย ต้องมาลองวัด อันนี้เข้าปกติเลย โอ้อันนี้มันมีเกราะ เข้าไปด้านในเจอปุ้งพิษไหมเอ่ย โอเคตอนนี้ damage น่าจะคูณ2ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบวก 30% <laughs> ตายแน่โอ้เลือดร้อยเท่าไหร่เนี่ยมันจาก100กลายเป็น115อย่างนั้นเหรอ เปี้ยงนัดเดียว ตัวปุ้งพิษ2นัดมั้ง โอ้ เลือดเยอะขึ้นอย่างนั้นเหรอ จาก400กลายเป็น460อ๋อไม่มีปัญหา อยากจะรู้เหลือเกินว่านัดละ100หรือเปล่า ไม่รู้ ต้องขอ sniper อีก ครั้งก่อน59ใช่ไหมครับครั้งนี้ดูก่อนว่าเท่าไหร่60เฮ้ย จาก59เป็น67มันเพิ่มจริง <laughs> เล่นสนุกแล้วสินะ มาเลยเจ้าพวกซอมบี้ ใจเย็นครับจ่า ผมมีเกราะ เรียบร้อย โอ้โห แป๊บเดียว แตก <laughs> คืออันนี้สุ่มได้ครับ สุ่มได้ ผมคิดว่าถ้าได้พลาดน่าจะเล่นสนุกกว่านี้อะ แต่ยังไงมันต้องเดินไปต่อครับ มันก็ต้องใช้ปืนแหละครับ ไปต่ออะไรพวกนี้ครับ ผมก็เลยเอาแบบออก damage เลย ครั้งละ 80 ถ้าตัวไม่มีเกราะเลย เข้าทีละ 80 เฮ้ย 84 นะครับ จาก 60 65 กลายเป็น 84 เลย เพิ่มมาเท่าตัว อุ๊ย โอ้โห เกือบตายครับ มัน โอ้ มันตีทีละ 13 เลย ไม่ได้แล้วครับ ตรงนี้เลยครับ ของโปรดประโยชน์เยอะ นี่ลูกเบอร์รี่ครับ ไม่อยากให้บัฟมันหายครับ แล้วก็จะมี โอเค อันนี้ก็ค่อยๆเพิ่มไปอะไรพวกนี้ เพิ่ม เอ้ย มันพ่นรัวๆเลยเมื่อกี้ โอ้ อุ้ย อันนี้เข้าทีละเท่าไหร่ 39 อ๋อกล่องสุดท้ายแล้ว โอเค คือได้ปืนมาเพิ่มสินะ Resonator ได้กลับคืนมาโอ้ถ้าหมดไป10กระบอกก็คือในโหมด hard ได้หมดไป10กระบอก ได้คืนมาเท่าไหร่เนี่ยได้คืนมา5กระบอกโอ้ อย่างนี้นี่เองสินะ แต่ไม่ใช่ทุกตา ไม่ใช่ทุกครั้งอะถ้ามัน reset ก็ไม่ใช่ทุกครั้งว่าจะได้ในพวกนี้แต่ของผมได้ตลอดครับคือทุกครั้งเลย 100% เลย คือถ้าไม่พอก็จะไปตบบอสละเบียดเบียนบอสเลย ยังไงก็ต้องได้อะ อันนี้ต้องเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนี่ย carbon composite กับชิ้นส่วนโรงงานเนี่ยได้ข่าวว่า ตัวนี้เนี่ยกำลังจะมานะครับโต๊ะซ่อมแซมเนี่ยมันจะใช้พวกนี้เยอะอะ สำหรับซ่อมเครื่องยิงลูกระเบิดนะโอ้ ก็ลงสถานีตำรวจแบบรัวๆเลยสิครับ